เอาเลยครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Zone โฟร์ ของค่าย Extreme นั่นเองนะครับเป็นเกมที่มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับเกือบทุกวันเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยครับมีเรื่องราวดีๆมาบอกสำหรับใครที่แบบเป็นผู้เล่นเก่านะครับแบบเลิกเล่นไปนานมากนะครับแล้วก็เติมไปเยอะมากๆเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูนะครับว่าเลิกเล่นไปแล้วได้อะไรบ้างนะครับ มาที่หน้าเว็บนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับอ๋อแล้วก็ตอนนี้นะครับมีแข่งขัน War Tournament อยู่ด้วยนะครับใครที่แบบรอแข่ง War Tour อยู่ตอนนี้มาแล้วนะครับสามารถกลับมาเล่นได้นะครับแถมได้ของคลิปนี้ด้วยนะเออนะครับแล้วก็ตาราง War ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตล่าสุดนะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็จะเห็นกิจกรรมแบบเพียบเลยนะครับของใหม่นะครับให้เรากดมาที่นี้ฮะ Welcome back ฮะ หลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับว่าอยากดูว่าตัวเองได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพามาดูคร่าวๆนะครับส่วนรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าใครที่แบบจำได้ว่าล็อกอินในระยะเวลาที่ผม mark ให้ตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ก็คือได้ของแน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับจริงๆรายละเอียดตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเราล็อกอินเข้าไปแล้วเราได้กล่องแค่นั้นคือจบ แต่อยู่ที่ว่าจะเป็นกล่องแบบไหนนะครับว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กลับมาล็อกอินแล้วก็รับไอเทมไปนะครับเห็นหลายคนนะที่แบบกลับมาล็อกอินแล้วก็มาเปิดไข่ <laughs> แล้วก็เอาของในไข่ไปขายเออแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาเล่นหรือเปล่านะเออเหมือนอารมณ์แบบเข้ามาเปิดไข่แล้วก็ไปอะไรเงี้ยขายของเสร็จแล้วก็ไปอะไรเงี้ยนะแต่ผมว่าอยากให้เกมเนี่ยแจกผู้เล่นปัจจุบันที่เขายังล็อกอินยังคงแบบ on เกมทุกวันยังเติมทุกวันอะไรเงี้ยอยากให้เขาใส่ใจตรงนี้มากกว่านะครับไม่ใช่แบบแจกมาแค่สว่านสองหัวสองอันนะครับแล้วก็ไข่อะไรไม่รู้นะครับงองแงงนะครับสองอันนะ ก็มีไม่กี่อย่างนะครับสำหรับใครที่ on เกมทุกวันนะครับกับคนที่แบบเลิกไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วแจกเยอะมากนะครับอันนี้เข้าใจได้ว่ากำลังพยายามเรียกให้คนกลับมาเล่นนะครับนี่ครับของแบบท่วมมากนะครับก็ใครที่จำได้ว่ายอดเติมศูนย์บาทนะครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ไอ ดี นั้นนะครับส่วนใครที่แบบทำยอดไว้นะครับก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ครับก็จะบอกยอดเติมว่าคุณเติมไปเท่าไหร่จะได้ไอเทมประมาณไหนอะไรเงี้ยใครที่แบบเป็นสายเติมแบบสุลต่านแบบเติมไว้เยอะๆก็เข้ามาล็อกอินเอาของก็ได้นะครับก็ยอดเท่านี้นะครับก็จะได้ของอย่างนี้เลยนะครับพงไพเจ็ดวันนะครับต้องบอกว่า status ที่ได้มาจากกิจกรรมนี้นะครับน่าจะได้ status ที่แบบเวอร์กว่า status จริงๆนะครับไม่ตรงกับเซตที่เราได้นะเพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากกลับมาฟาร์มอะไรอย่างนี้อันนี้เข้าท่านะอยากกลับมาฟาร์มแล้วได้เซตพวกนี้ไปฟาร์มชิวๆนะครับแล้วก็ได้กล่อง skill บวกเก้านะครับไปเปิดเอา E บวกเก้าแล้วก็ใส่ cash ตอนนี้ของก็ราคาน่ารักมากนะครับก็ใส่ cash นิดหน่อยฟาร์มหาเงินได้แล้วนะครับก็ใครเติมมาเยอะๆนี่ก็จะได้แบบทุ่มๆไปเลยนะครับมีเซต magic วันด้วยนะครับเจ็ดวันนะครับแล้วก็มีเบ็ดมีสว่านสามหัวมีกันแตกโอ้โหบอกเลยว่าท่วม ดูดิแจกไข่เซนอีกเอ้าคิดดูนะครับแล้วลองนึกดูว่าใครเห็นพี่ในกิวนะครับเดี๋ยวอันนี้เรื่องนี้เดี๋ยวไว้คุยท้ายคลิปนะครับก็นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับท่วมแน่นอนนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยกลับมาเล่นด้วยกันนะครับอันนี้ก็ใครที่มียอดเติมหลักร้อยถึงหลักหมื่นก็เข้ามาล็อกอินรับกันได้เลยนะครับไปอีกกิจกรรมต่อไปเลยนะครับโอ้โหเดือนนี้กิจกรรมเยอะมากนะครับนี่ครับเป็นกิจกรรม ล็อกอินดูของแบบอย่างท่วมนะครับ มีแจกทั้งไข่ทั้งเบ็ดทั้งโอ้โหเยอะมากนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ บอกเลยว่าใครแบบล็อกอินแบบมีหลาย ไอ ดี รับเต็มอ่ะเออดู แล้วดูของแจกแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีแต่แบบของแบบราคาดีๆทั้งนั้นนะครับ เผื่อสุ่มได้ของดีๆมาก็คุ้มอ่ะเออ คนมีแบบหลักสิบ ไอ ดี ขึ้นนี่นั่งยิ้มแล้วนะ ไปกันที่กิจกรรมสุดท้ายนะครับ เป็นกิจกรรมใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่เลย คือแบบไม่เคยสมัครไม่เคยดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้แล้วได้อะไรบ้างนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับที่แบบมีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะ ใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับสิ่งที่จะได้นะครับ แค่แบบไม่เคยเข้าเกมเลย ล็อกอินเลยเข้าไปปุ๊บเปิดกล่องจดหมายก็คือมีของพวกนี้รออยู่ข้างในแล้วนะครับ มีบอลซับอ่านี่มีน้ำยา มี อี เอ็กซ์ พี คูณสาม โอ้โห รอฟาร์มเลย แล้วก็นี่ครับข้างล่างถ้าเกิดแบบไม่หนำใจพออะไรอย่างงี้มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมด้วยนะครับ ก็คือผู้เล่นใหม่นั่นแหละนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ยอดเท่านี้ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเติมโปรนี้อีกโปรหนึ่งนะครับเป็น สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้เซตลิงแบบ เจ็ด วันเลยนะครับ ไปนั่งเวลนั่งฟาร์มชิวๆนะครับ แล้วก็ได้เบ็ดได้สว่าน โอ้โห บอกเลยว่าสว่านนี่ก็เป็นตัวเก็บเวลที่ดีเหมือนกันนะครับ ขุดแป๊บเดียวก็เวล up แล้ว เพราะว่าได้แต่เวลไม่ได้ของเราเล่นเราเล่นอ่ะข้างล่างก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอาไว้เล่น พี วี พง พี วี พี ได้นะครับ กล่อง skill บวกเก้าอีกนะครับ เก็บเวลชิวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูหน้าเว็บได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่อยาก
พลาดข่าวสาร
นะครับ หรือว่าใครที่แบบว่าขี้เกียจกดเข้าหน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกนแล้วก็เข้าไปเป็นเพื่อน LINE แอดนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมข่าวสารอะไรเนี่ย เขาก็จะแจ้งเข้าไปใน LINE เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเปิดเช็คหน้าเว็บก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องดราม่านะครับ มาจากกิจกรรมแรกเลยนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเลยเฉยๆนะครับ ก็เผื่อใครแบบไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ ว่าดราม่าอะไรกันอะไรอย่างนี้นะ ก็จากผู้เล่นเก่านะครับที่เลิกเล่นไปแล้วนะครับ ได้ของเยอะนะครับ แล้วผู้เล่นใหม่ได้แค่สว่านกับไข่สองใบนะครับ อย่างละสองนะครับ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่คุ้มเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะมีดราม่าอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ ก็หลายๆโพสต์นะครับ ใครที่แบบติดตามอยู่ในกลุ่มก็จะได้เห็นนะครับ แบบว่าบางคนเนี่ยมีหลาย ไอ ดี แล้วไม่ได้ล็อกอินมานานนะครับ แล้วได้ของแบบท่วมๆนะครับ เปิดไข่ฉ่ำนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหหลายโพสต์มากนะครับ บางคนเป็นสุลต่านยัง on เกมอยู่เนี่ย ได้ของแบบสว่านหนึ่งหัวสองอันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แอบน้อยน้อยใจกันอยู่นะครับ ก็อยากให้ทางเกมนะครับ แจกแบบสมน้ำสมเนื้อนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลยกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันฮะ อย่าลืมเข้ามาล็อกอินด้วยนะ